ว่ากันต่อ พูดถึงลอยกระทง ก็จะมีการจุดพลุจุดประทัดกันเยอะ เมื่อวานนี้ก็ได้ทราบจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งและก็ได้มีโอกาสพูดคุยและได้ส่งข้อมูลมาให้เรา คุณชนะศักดิ์ดอนจักร ได้โพสต์ข้อมูลถึงการสูญเสียน้องหยางหยาง น้องหยางหยางเนี่ยท่านผู้ชมครับ มีการจุดประทัด แล้ว เกิดช็อก เข้าใจว่าอย่างนั้นนะฮะ อาจเจ้าของโพสต์นี่บอกเลย หลับให้สบายนะลูก ตอนเช้ายังวิดีโอคอลหากันอยู่เลย เจอกันแค่ในโทรศัพท์หมายถึงเดี๋ยวนี้เนี่ยกล้องวงจรปิดเขาจะสามารถจะติดต่อทางโทรศัพท์แล้วมีเสียงออกมา
ค่ะ
เสียงสุดท้ายของหนูที่ได้ยินจากวงจรปิดแล้วเสียงของหนูก็หายไป ก็คือมีเสียงประทัด รู้เลยว่าหนูกลัวประทัด แต่ไม่คิดว่าหนูจะไปไม่กลับ ฝากเป็นอุทาหรณ์เคสนี้อาจจะไม่ใช่เคสแรก ลอยกระทงปีใหม่จุดพลุจุดประทัด ถ้าไม่มีใครอยู่บ้านไม่จำเป็นอย่าออกบ้านอยู่เป็นเพื่อนลูกๆของคุณ อันนี้คือการโพสต์ลา กรณีของสุนัขที่ชื่อหยางหยางอายุยังน้อยประมาณ ห้าหก เดือนเท่านั้นเอง
ค่ะ
อีกคลิปหนึ่งแบบเดือดท่านผู้ชม เขียนข้อความว่า
จุดประทัดไม่ว่าแต่อย่าแต่มาโยนหน้าบ้านกูเป็น
จุดจุดจุดอะไร
อะไร
คุณชนะศักดิ์ส่งข้อมูลว่าเหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบที่ผ่านมากลางคืน เจ้าตัวทำงานต่างประเทศมีแผนจะกลับไทยช่วงต้นเดือนธันวา ปกติก็จะดูวงจรปิดและคุยกับน้องทุกวัน ที่บ้านมีหมาเจ็ดแมวสามอยู่กับแม่กับน้องเลี้ยงแบบปล่อยในบ้านไม่มีกรงขัง หกโมงเย็นวันที่สิบน้องสาวกับแม่ออกไปทานข้าวงานวันเกิดป้าประมาณ สองสาม ชั่วโมงกลับมา เจอน้องหยางหยางนิ่ง หมดลมหายใจ มีเอะลาดใกล้ๆบริเวณที่น้องนอน น้องสาวรีบทำ ซี พี อาร์ ส่งโรงพยาบาลที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไปถึงหมอบอกไม่มีชีพจรแล้วเส้นเลือดตีบ ไม่สามารถจะฉีดยากระตุ้นหัวใจ ใช้เครื่องกระตุกหัวใจแล้วแต่ไม่เป็นผล หลังเกิดเหตุน้องสาวไปดูวงจรปิดย้อนหลังอีกที ได้ยินเสียงประทัดดังมาก แล้วก็มีเสียงน้องหอนสองครั้ง และเสียงก็หายไป อายุเพียงหกเดือน ตัวอื่นเนี่ยปกติแต่น้องหยางหยาง ตาย น้องสาวของเจ้าของหมาหยางหยางชื่อคุณคำล่าเล่ากับนักข่าวนะครับทุกผู้ชม ก็คล้ายๆอย่างที่เล่านี่แหละ เอาเป็นว่าวันเกิดเหตุตอนเช้าก็ยังเล่นกับน้องไม่มีอาการซึมทุกอย่างปกติ หกโมงครึ่งออกไปกินข้าวนอกบ้านกลับเข้ามาสองทุ่มครึ่ง หมาคนตัวอื่นมาต้อนรับหมดเหลือแค่หยางหยางที่ไม่ได้ออกมาก็ไปวิ่งหาว่าอยู่ตรงไหนแล้วไปพบว่า
หยางหยางนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น อึราด ฉี่ราด ลิ้นเริ่มม่วง ตอนแรกนึกว่าน้องหมาเล่นกันแล้วหัวกระแทกพื้น ก็รีบทำ ซี พี อาร์ แล้วโทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาลสัตว์ ว่าจะช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไง ทางโรงพยาบาลบอกให้พาน้องไปหาหมอให้เร็วที่สุด แล้วก็ให้ ซี พี อาร์ ระหว่างทางด้วยที่ไปหาหมอ ตัวทางน้องสาวเนี่ยเป็นคนขับรถ คุณแม่เป็นคน ซี พี อาร์ แต่หยางหยางก็นอนนิ่งตลอดทาง
อืม
พอไปถึงโรงพยาบาลน้องไม่หายใจแล้วนะคะ ซี พี อาร์ อีก สิบห้า นาทีน้องก็ไม่ฟื้น คุณหมอถามว่าน้องมีโรคประจำตัวอะไรเพราะว่าน้องเพิ่งอายุได้แค่
อืม
หก เดือน ก็เอ็กซเรย์ดูทรวงอกว่าหัวใจมีขนาดผิดปกติไหม แล้วก็พบว่าน้องมีอาการหัวใจโต คาดว่าเกิดจากอาการหัวใจวายเฉียบพลันค่ะ
กลับมาดูวงจรปิด ได้ยินเสียงประทัดดังปั้ง ก่อนที่ได้ยินเสียงน้องเห่าแล้วก็เงียบไปเลย แถวบ้านเนี่ยจุดพลุบ่อย ที่ผ่านมาใช้วิธี เนี่ย แถวบ้านเนี่ยจุดประทุจุดประทัดบ่อยจุดพลุบ่อย ที่ผ่านมาพยายามจะเปิดเพลงกลบเสียงพลุกับประทัด เพราะพอจุดทีไรน้องหมาทุกตัววิ่งกระวนกระวายกันหมด
นะคะ ออกไปทานข้าวข้างนอกบ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็กลับเข้ามาที่บ้านนะคะเลี้ยงหมาทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะทุกตัวก็มาต้อนรับที่หน้าบ้านนะคะ
ครับ
แต่ไม่มีน้องหยางหยางวิ่งมาทีนี้ก็รีบวิ่งหาน้องค่ะว่าน้องอยู่ตรงไหนปรากฏว่าน้องอะนอนอยู่ที่พื้นน้องก็แน่นิ่งไปเลยแล้วตอนนั้นก็คืออึฉี่ราดไปแล้วอะค่ะ
อืม
ลิ้นเริ่มม่วงที่แรกก็นึกว่าน้องเล่นกันแล้วน้องหัวกระแทกพื้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วที่ก็เลยปั๊มหัวใจแล้วก็รีบพามาโรงพยาบาลสัตว์ให้ไวที่สุดแล้วก็ปั๊มหัวใจระหว่างทางใจประมาณสิบห้านาทีน้องก็ไม่ไม่ฟื้นขึ้นมา
ครับ
หมอคาดว่าอาจจะแบบว่าเกิดจาก หัวใจวายเฉียบพลันไล่กล้องวงจรปิดดูค่ะว่าเสียงระเบิดเหมือนระเบิดอะค่ะ
อืม
ประทัดดังแบบปั้งแล้วอย่างอย่างก็เห่าขึ้นมาเพราะว่าเสียงน้องอาจจะเป็นเสียงเด็กห้องต่อจากเสียง ประทัดดังอะค่ะก็เงียบไปเลยค่ะเสียใจมากเลยค่ะยังทำใจไม่ได้เลยค่ะ
นี่ ในเพจผมยังมีคนส่งเข้ามาเยอะเลย
ค่ะ
จำนวนหนึ่งหมาออกจากบ้าน อีกจำนวนหนึ่งมีหมาแปลกหน้าเข้ามาอยู่ในบ้าน
อ๋อ
คืนหนีเสียงประทัดเสียงพลุ
ค่ะ
ในคืนอย่างลอยกระทงปีใหม่ อ่ะ เรื่องอย่างนี้ นำเสนอบอกท่านผู้ชมด้วย ระวังสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม